สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทนะคะ เกียรติวานนท์ค่ะ วันนี้นัทอยู่กับเจ้าตัว อี วี ห้า นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเป็นรุ่น Earth Executive ขับ สี่ นะคะ เรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ว่าด้านหน้าสำหรับตัวนี้มีอะไรพิเศษ ตัวรถนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ จะมาแบบ Tiger Face นะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวกล้อง เอ ดี เอ เอส นะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึง หก จุด ด้านหลังอีก หก จุด ตัวกล้อง เอ ดี เอ เอส นะคะ จะทำงานควบคู่กับตัวเซ็นเซอร์ ไว้สำหรับ การระยะกันชนด้านหน้าด้วย มีระบบ lane keep มาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ระบบเบรกของสำหรับรุ่นนี้จะเป็นระบบเบรกอัตโนมัตินะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านท้ายค่ะ มาพร้อมกล้องหน้าและกล้องรอบคันค่ะ สามร้อยหกสิบ องศาเลย สำหรับตัวเอิร์ธนะคะ จุดสังเกตง่ายๆเลย ตรงซุ้มล้อนะคะ จะมาแบบดำเงา มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบเก้า ลักษณะนี้เลย มือเปิดประตูนะคะ จะคล้ายๆมือเปิดแบบเทสลา พับเก็บเองอัตโนมัติให้สำหรับตัวนี้นะคะ จะมีแหลกหลังคาที่เป็นสีดำเงา ตัดขอบพร้อมกับพวกคิ้วเสา เอ บี เหมือนกันทั้งเซ็ต ในส่วนของด้านท้าย ฝาท้ายเราจะเป็นฝาท้ายแบบอัตโนมัติ พร้อมกับตัวกั้นปัดน้ำฝนหลังที่ซ่อนไว้ด้านในนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูด้านหน้ากันนะคะ เดี๋ยวนะจะพามาดูช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของเรากว้างมากเลยค่ะ คุณลูกค้าคะ ข้อดีของรถเราตรงนี้เลย ขอโชว์นิดนึง ตัวนี้จะเป็นช่องชาร์จไฟนะคะ กรณีที่ฉุกเฉิน ถ้าบ้านเราไฟดับ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับไฟสามารถเอามือถือมาชาร์จด้านท้ายได้เลยค่ะ พามาดูไฮไลท์ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมาเป็นแบบโต๊ะเลย สมมุติถ้าเราไปแคมปิ้งนะคะ เราสามารถ ตั้งโต๊ะขึ้นมานั่งทำงานได้ทำกับข้าวได้ เราเปลี่ยนมาดูกันภายในรถบ้างนะคะ สิ่งที่ลูกค้าเข้ามาและสะดุดตาที่สุดก็จะเป็นภายในของตัวรถนะคะสำหรับรุ่น Executive รุ่นนี้นะคะ จะมีสีภายในให้เลือกถึงสองสี ก็คือสีกรมแบบนี้เลย หรือถ้าลูกค้าชอบแบบ ลุยๆสายลุยสีดำเราก็มีให้ค่ะ หน้าจอนะคะก็จะเป็นจอแบบสัมผัสนะคะ ส่วนแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบออโต้แยกอิสระซ้ายขวาได้นะคะ ปรับลดอุณหภูมิได้ส่วนพวงมาลัยนะคะ ของเราตัวนี้สามารถปรับอุ่นได้นะคะ ตัวเบาะ memory ได้ถึงสองตำแหน่งเลยนะคะ แต่เฉพาะด้านคนขับด้านเดียวนะคะ ที่ Memory เบาะได้ มาพร้อมกับเบาะนวดคู่หน้าตัว Wireless Charger นะคะ หรือจะเป็นตัวช่องเสียบตัว ยู เอส บี ที่เป็นหัวแบบ Type C เรามีให้ถึง สอง จุดในรถค่ะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ ตัวนี้ได้ถึง สอง ช่องเลย ด้านหน้าสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลย จะมาพร้อมกับไฟ Ambient Light แล้วก็หน้าจอ Head Up Display มีเฉพาะรุ่นขับ สี่ เท่านั้นนะคะ ตัวท็อปขับ สอง ก็ไม่ได้มีให้ค่ะ หลังคาเรานะคะ ตัวนี้จะมาแบบม่านไฟฟ้าให้เลย หรือเราจะใช้แบบเป็นเปิดซันรูฟได้เดี๋ยวนัทพามาดูด้านหลังบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นจุดขายของเราเลย ก็คือเรามีตู้เย็นให้ ใช้ได้ทั้งเป็นตู้เย็นแล้วก็สามารถอุ่นร้อนได้นะคะ เป็นเหมือนไมโครเวฟเลย ส่วนข้อดีของเบาะตัวนี้มาดูกัน ยู เอส บี นะคะ แต่ว่าต้องเป็นหัว Type C เท่านั้นนะคะ สามารถชาร์จแบตได้ หรือเราจะนั่งทำงานได้ มีโต๊ะให้ มีที่วางแก้วน้ำด้านข้างนะคะ ทั้งซ้ายและขวา แล้วก็ตรงนี้ค่ะ มีที่พักแขนให้มาพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำเลย ส่วนเบาะของเรานะคะ สามารถพับเรียบได้ทั้งคู่ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะท่านใดที่สนใจตัว Kia อี วี ไฟว์ Executive รุ่นนี้นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะคะ ฟรีในเรื่องของบริการรถลากฉุกเฉินให้ถึง เจ็ด ปีไม่จำกัดระยะทาง ตัวแบตเตอรี่เรานะคะ รับประกันให้ลูกค้าอยู่ที่ แปด ปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลค่ะ ส่วนตัวรถแล้วตัวมอเตอร์เรารับประกันให้อยู่ที่ เจ็ด ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาที่เพจเกียร์ติวานนท์หรือเกียร์ปทุมเราได้เลยค่ะ